สวัสดีครับ วันนี้ผมช่างเล็กไพศาลนะครับ จะมาแนะนำวิธีการตั้งค่า control พวงมาลัยนะครับสำหรับจอ sirocco นะครับ สำหรับรถที่มี control ทุกคันนะครับ วิธีการตั้งยังไง ผมจะแนะนำให้นะครับ เริ่มต้นนะครับ เราแตะไปที่หน้าแอปนะฮะ เสร็จแล้วก็ปัดไปหารูปที่เป็น control พวงมาลัยนะฮะ แล้วก็แตะเข้ามาที่หน้าหลัก พอมาหน้าหลักแล้วก็แตะภาษาอังกฤษด้านบนนะครับ ตัวหนังสือสีแดงมานะครับ เราก็มาจิ้มฝั่ง control พวงมาลัยของรถนะครับ กดแช่ไว้ บวก แล้วก็ตัวหนังสือเปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วเราก็แตะบวก แล้วเราก็ไล่เลยครับ แตะลบเสร็จตัวหนังสือเปลี่ยนสีเขียว เราก็มาแตะลบนะฮะ เดินหน้าเรากดแช่ไว้ พอตัวหนังสือเปลี่ยนสีแล้วก็มาแตะเดินหน้านะครับ เราไล่ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะเสร็จ นี่นะครับ แล้วก็ กดแช่ไว้นะครับ อย่างนี้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กดภาษาอังกฤษฝั่ง ซ้ายมือนะฮะปึ๊บ ก็กดกลับ แล้วเราก็ลองเทสดูนะครับว่า ใช้ได้ไหมนะครับ volume นะครับ ลบ แล้วก็เดินหน้านะครับ ถอยหลัง แล้วก็หมวดนะครับ ใช้ได้ปกตินะครับ ก็ อ่านเป็นจบการจบคลิปนี้เท่านี้นะครับ เสร็จเรียบร้อย